โอเค ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม อยู่ผมเล ZeroseventwoMC ครับวันนี้อยู่กันกับ JukuCrush เซิร์ฟเวอร์ episode 3แล้วนะครับผม พอดีไม่ได้ถ่ายนานนะฮะ ก็มีอัปเดตเยอะแยะนะครับ ก็มีที่ปั๊ม Enderman นะฮะเนี่ย ผมได้ไปมาแล้วนะฮะที่ Nether นะครับผม แล้วก็หมู่บ้านผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรต่อเลยนะครับ เอาแต่ไปอยู่กับ Caster Mansion อย่างเดียวเลยนะครับช่วงนี้ เซิร์ฟระบบเซิร์ฟตอนนี้ก็อัปเดตไปเยอะ ไปเรื่อยๆครับ ไม่เยอะก็ไปเรื่อยๆ ไปทีละนิดไปทีละน้อยนะครับ บ้านผมก็เหมือนเดิมครับ แต่อัปเดตทางไปหมู่บ้านแล้วก็นั่งรถไฟไปก็ถึงแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า portal ก็มี portal ไปนะฮะ ทีนี้ไม่ค่อยไปหมู่บ้านใคร ไม่ค่อยไปยุ่งกับใครแล้วไอ้เจ้า อันนี้บ้านผู้ใดอ๋ออันนี้เป็นจดหมายจากพี่ทูนะฮะ เราจะไม่ยุ่งอะไร อันนี้ก็ฟาร์มเห็ดนะฮะ เหมือนเดิมทุกอย่างครับผม แล้วแต่ผมจะลองไปพาไปทัวร์ของ Ender Farm กันนะฮะ ฟาร์ม Ender ฟาร์ม Ender อย่าพูด Ender Farm ต้องฟาร์ม Ender ทำไมมันชอบปักตรงนี้ฟะเนี่ย คือมา Nether ไม่ได้ครับ บักตลอดเลย เฮ้ย งานเข้าแล้ว โอเค แมนไม่โกรธเนาะ โอเค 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 ไม่โกรธ ไม่โกรธ นี่ก็บอกว่ามาตรงไหน นี่ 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 อันนี้ นี่ จึ๊บ Enderman Farm ไปกันเลย JukuCrush มีข้อเสียนะ <laughs> คือแบบ ซอมบี้พิทแมนมันชอบโกรธบ่อยมากครับ แล้วก็โกรธเนื่องหลายสาเหตุมากเลย เฮ้ย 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 ไม่อยากไม่กลับ โอเค มันก็ไม่เลิกนะ ไอ้ silver fish ไอ้ bitch โอเค พอ ไป เราไปดูฟาร์มกันดีกว่า โอเค ลง นะฮะ ก็ทางก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ โอเค นี่นะฮะ มือตีทีละครั้งตายครับ มาเรื่อยๆครับ นะฟาร์มก็ ใช้ได้นะ <laughs> ใช้ได้ Ender Dragon ก็ฆ่าไปแล้วนะฮะ มาเรื่อยๆมาใหม่เรื่อยๆ มาใหม่เรื่อยๆจะไม่มีอะไร เก็บเก็บเก็บ ต่อต่อต่อยังไม่เลิกยังไม่เลิก แต่ผมชอบนะฟาร์มนี้มันไม่ต้องใช้แบบพวก แบบนะ มันไม่ชอบมันไม่ต้องใช้พวกไอ้เนี่ยพวกวงจร redstone นะ Entity เยอะเยอะ บอกเลยว่าใครเวล1มาเนี่ยน่าจะเวลประมาณสัก30ใบอะ จริงๆเลยบอกเลย มันหลุดมาได้ไง โอ้พอละ มาครับใครมาตีก็มันครับ แหม พอครับครับครับ เดี๋ยวแล้วผมจะพาไปรีวิว ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง ทางกลับก็มันไม่ใช่อย่างไรครับมันต้องแบบ ทางกลับนี่ ผมเคารพนับถือเลย อย่ามองหน้า Enderman เดี๋ยวคุณอาจจะตายไว มันกลับทางไหนอะ อ๋อทางนี้ ก็วิธีการทำก็คือเอา snowman มาไว้ ด้านนอกนะฮะ มันจะตีแล้วให้ Enderman warp ไปที่ที่มันมีพื้นเหยียบนะฮะโอเคไป โอเคครับก็จบ part แล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่โอ้โห skip นะฮะ What the fuck งงงง นี่ฟาร์ม iron เฮ้ย เราจะเป็นคนดีนะ นี่อินเตอร์โพเต็ม โอเค กลับเมืองก็เหมือนเดิมครับ กลับตรงนี้วับตรงนี้ไปแล้วก็กลับไปที่วัดทองครับ ใช้ง่ายดี จึ๊บ โอ้โห เกลียดคนมีเน็ตดีเว้ย จึ๊บ จึ๊บ กลับครับ กลับลงครับลง อย่านะ อย่านะ อย่าดึงนะ อย่าดึงนะ ดึง ดึง อย่า อย่าดึง โอเค โอเค พอ พอ โอ้ย นะฮะ ก็เซิร์ฟก็มีอัปเดตก็ เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านของ เดี๋ยวสมาชิกใหม่ เฟสจัง เฟสจุง ผมยังไม่เห็นบ้านเลยนะ ยังไม่เห็นบ้านเขาเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเขาบ้านอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ part นี้ก็มีแค่นี้นะฮะ โอเค จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวกินโชว์ กินโชว์ กินโชว์